กินข้าวกันดีกว่าโอ้ย
หมาไหมคะ
เอ๊ะ
Are you ready to play?
เอ๊ะ
อ่ะน้องใส่
เอ๊ะ
อัญญาเป็นหมาหมาไหม
พี่บีมเล่น PK ใน TikTok เป็น PK คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวล้มนะ อัญญา เอ๊ะอุ้ยระวังลูก เดี๋ยวนี้เราเห็นเขาเล่นไอ้นี่กันอะโด โอเลมีน่ะมันคืออะไรอ่ะ
กล้าเล่นหรือเปล่า
มันก็เหมือนแบบว่าเหมือนใช้
เป็นเกม
เอ๊ะ
<laughs> รู้ด้วยนะว่าตัวเอง
เหรอ
ใช่
เออ
โดเร มีฟา คือมันต้องสูงอะ ชิวอะ อายานั่งเก้าอี้ไหมคะ
เห็นที่เล่นแล้วแบบเป๊ะนะ
แล้วก็หนูเห็นเนี่ยหนูเห็นเล่นอีกอันหนึ่งอันนั้นนะพี่น่าเล่นที่ว่าเขาให้ออกเสียงสัตว์ อะ ที่แบบ
อันนี้ไม่เคยเห็น
มันเป็นแบบว่าสมมติพอเราเปิดมามันก็จะเป็นแบบเป็นหมาแล้วก็ต้องเห่า นั่งนะ ไม่ว่ากัน
เอ้า
วันหลังให้
ไม่ต้องไปซื้อนะมันพูดตลอดอะไฟซิเนี่ย
คุณทิติยา
แต่ถ้าจะตามก็ไม่
<laughs>
เอาไว้เหรอได้เดี๋ยวบอกแบบนี้นะรอก่อนนะ บ่นอะไรหรอ
ให้ลูกลองกินพวกข้าวต้มดูมั้งไหม
เลยไม่กินแล้ว
เหรอ19สองสาวไปด้วยไหมอาจจะไม่ได้ไปซิกแพคพ่อยังดีอยู่ไหม ไม่ค่อยดี เอาอะไรคะ
เอาไว้
งานวันที่20เอาอะไร เอาอะไรลูก นี่ต้องเริ่มกลับไปคุมอาหารแล้ว ซิกแพคมันเป็นฤดูกาลทุกคน
เนี่ยยามากินข้าวมาเลย
อัญญาปากมีพาขึ้น
ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยว
อายาย
ปลายเดือนนี้
เราเขาเคี้ยวแล้วไม่เห็นไหม
เธอลงรูปร้านเมื่อเช้าไปยัง
อย่าง
จะแบบ เลิกคุมอ่ะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้ว เวลาแบบว่าเดี๋ยวนี้ตอนเช้าก็คือ มันไม่มีใครสามารถแบบทำได้ตลอดไป คือพอถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ป่ะมันก็จะไปส่งลูกชายเสร็จแล้วใช่ป่ะก็จะเป็นเวลาของพ่อแม่แล้วก็จะไปหาร้านมันก็จะไม่ได้แบบว่าอ้วนขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้คุมอาหารไงความแห้งของมันก็จะไม่นี่ร้าน <laughs> จะหาร้านแบบว่าร้านกาแฟ ร้านอาหารความแบบ ความคมชัดของ ซิกแพคก็หายไปหมดแล้วแต่ว่าอาหารแบบ breakfast ตอนเช้ากิน อันนี้เราก็
เอามาให้ค่ะป้อนข้าวดีไหมคะ อะไรคะ
ก็ไปเจอร้านหนึ่ง เป็นแบบ กินทุกอย่างยกเว้นข้าวใช่
ใครคนนี้เหรอ
แนวสวนแนวบ้านอะไรเงี้ยนะนี่ร้านนี้ร้านนี้ นี่ นี่ชื่อร้าน คอง นี่
กัด
นี่ซื้อกลับมาด้วย นี่เขาจะเป็นแบบสไตล์แบบ
หมดยัง โอ้โห ให้หักป้อน
homemade
เอ้าอันนี้หายไปไหน
เหมือนไปบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เมื่อเช้าไปใช่ป่ะแล้วก็ได้ขนมปังนี้มา
คุณมาตรงนี้ได้ไงนี่
อีกหน่อยสองสาวเข้าโรงเรียนว่าพ่อกับหมามีเหงาแน่ แกะกินไปแล้ว
เออ อ๋อข้าว อ๋อมันแกะได้หรือเปล่าเอ้าไม่ได้นี่
เป็นแบบ <laughs> ซาวโดแบบทำ วันนี้ไปโรงเรียนแล้วคุณครูที่โรงเรียนทักบอกว่าจะขายใบสมัครแล้วนะ <laughs> คือเป็นขนมปังที่แบบ ยีสต์
ฮะกินเองโอเคเก่งใช้มือขวากิน
ธรรมชาติอ่ะ
ยกมือขึ้น ยกแขนขึ้น กินเองไหมหรือให้ฮักป้อน จะกินเองหรือให้ฮักป้อน
ซาวโดนั้นก็คือเขาฝากมาให้เด็กๆกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองให้เด็กๆกินดู คุณฮันน่ามารู้บอกว่า ไฟซิกตลอดเลยอัญญาสวัสดีค่ะพี่บีมาไม่ทันสตาร์ปาร์ตี้เลยวันนี้
อ้ำเร็วอ้ำก่อน
คนนี้เขา
คุณฮาน่ามารู้นี่ที่อยู่ ฟลอริดาป่ะเล่นหนักมากเลยใช่ไหม เหนียวอ่ะ
เขาโหดมากเลยนะไม่ไหว
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมผมจำไม่ผิด
เกินไปพี่เดียวอ่ะ
มันแล้วแต่คนชอบ
หมายถึงกล้ามเขามันดูหนักเกินไปอ่ะมันไม่
ผิดใช่ไหม
อะไรนะคะ
อยู่อเมริกาแน่ๆพี่เดี่ยวสุริยนต์ทำได้นะพ่อ เขาเล่นใช่ไหม
กินเองนะ กินเองกินเอง
เขาคุมอาหารตลอดเวลาพ่อทำไม่ได้เพราะว่าพ่อไม่สามารถ คุมอาหารได้แบบนั้นมีคนช่วยพ่อดูแลลูกสาวไหมนี่เลี้ยงเด็กก็ต้องแบบเมื่อวันก่อน คือ เขามีวินัยไงหนึ่งแล้วก็คือพ่อป้อนอยู่คนเดียวใช่ไหมมันไม่ได้แน่นอน มันต้องมีคนสองมันเป็นความสุขชนิดหนึ่งของชีวิตเนอะแต่บางคนเขามีความสุขกับการแบบว่า ได้ดูแลร่างคนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง ป้าปุ๊กยังไม่มาเหรอคะใช่
ถ้าผูกไปแวะตลาด
แบบนั้น
ไม่สามารถหยุดชาไทย
ใช่เราไม่สามารถหยุดได้ความหวาน
หนึ่งทำกันพ่อหนึ่งทำกัน
อยากให้ตั้งกล้องยาวๆเพราะพ่อดูแลลูกสาวโถมีความสุขกับการได้แบบกินด้วย
ใช่เหรอ
นี่เดี๋ยววันนั้นไงไลฟ์วันนั้นไงเละเทะ ร่างกายรูปร่างตัวเองก็โอเค
เอาไหมคะ เอาไหม
แต่เราก็ยังมี คุณพันวิภาบอกให้พ่อๆนะคะไลฟ์ข่าวก่อนสงสารจับใจเปิดตู้เย็นมาเนี่ย ยังมีชาเย็นแช่อยู่เลยเพราะว่าพี่ปุ๊กอะซื้อมาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรใช่ ยังมีคนทักมาบอกว่าเดี๋ยวนี้คือกินของหวานทุกวันอะเอางี้ดีกว่า ทั้งแบบเต็มใจไม่เต็มใจเพราะพ่อดุกับลูกสาวมากเลย นี่คือเป็นพ่อที่แบบค่อนข้างใจดี
รู้แต่ว่าพอมันแถมปุ๊บต้องซื้อ อุ้ย
เปิดแอร์ได้มา
ใจดีมากเลยนะ เดือนอะไรก็ไม่รู้
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อเหรอ
พ่อพี่ปุ๊ก
เอาหวานหรือเปล่าไม่รู้
เดือนหน้า2 ขวบกับ5 ขวบฉลองพร้อมกันเลยไหม จริงๆเราก็มี
อันยาอีกนิดนึง
เพราะว่าเอาอีกไหมลูก
โอเคโอเคกินเอง
วันที่เราจะไปทำบุญแล้วแล้วก็ เรื่องฉลองวันเกิดนี้คงแยก
อุ้ยอาวากินจะหมดแล้วเหรอคะโอ้โหอาวาเก่งจังเลย
วันกันเนาะ
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
เล็กๆอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เล็กๆไม่ได้
เดี๋ยวให้มันมีป้อน
ส่งดาวเป็นครั้งแรกเหรอครับ
กินเองไหม
นี่ยัง
ไม่ได้แบบว่าอะไรมากเราเน้นทำบุญ
กินจ้ะ หมดตังค์ไปแล้วกับการทำเองไหมใช่ไหมอ่ะกินเอง
<laughs> คุณทิติยาบอกว่ารักน้องอัญญากับไอวามากเลย
เองละ
<laughs> เราเน้นทำบุญเราเน้นทำบุญ
เองด้วย แล้ว อ่ะ
คุณแหวนบอกว่าเข้าใจค่ะเพราะพ่อเป็นผู้ชายสายหวานค่ะขนมหวานอ๋อ
อ่ะไอยากินด้วย
ใครป้อนก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อพ่อ
ไอยากิน
อ๋อ
กินด้วยกินด้วยไอยากินด้วย
อ่ะอ้ำก่อน อืม
โอเค
ดูอัญญาไอวา
กินเอง
คลิปพิธีเมื่อวานกินกล้วยนึกถึงพิธีตอนเด็กเลยค่ะ
กิน อุ้ย อุ้ย
เปิดนะเปิดเพลง
คุณฮาน่ามารู้บอกว่าใช่ค่ะพี่บีมจำได้แล้วคือชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่ตัวอยู่
โอ้โหวานน่ารักจังเลยอ่ะ อ้ำเร็วอัญญา
คุณณภัสสอยู่อเมริกาเนาะ
ไหนยังไม่เห็นมีเพลงเลย
อ๋ออย่าทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวพัง
ทำไมอีกแล้วเหรอลูก อ้ำ
ฟลอริดาถูกแล้วใช่ไหมจำถูกใช่ไหม พ่อค่ะ เยอะเกินไป
โอเคไอกินเองกินเอง
พ่อคะพี่ฟ้ากลับมายังค่ะยังกลับมาวันนี้แหละ
โอ้ยหน่อยป้อน
เสื้อหมามีขายหอนส่งมา100ดวง
อัญญากินข้าวด้วย
ป้าปุ๊ก spoil ว่าพ่อใช่
ปล่อย
ขายวันไหนเสื้อหมามีขายวันไหน
วันศุกร์ พรุ่งนี้สิ
โอ้
โอ้
ไอวาต้องกินเห็นไหมเนี่ย
พรุ่งนี้จะไลฟ์ขายเหรอ
เออ
แล้วเธอไม่บอกคนเลยเหรอ
แล้วเนี่ยบอกกินเองอ้าว
อุ้ยอุ้ยไม่รู้ว่าอัญญากินเองวันนี้
คุณ SP บอกว่าให้กำลังใจอ้วนกินข้าวเยอะๆนะลูก
โอ้ อัญญาเขาเก่งนะตั้งแต่
กำลังจะบอก ให้ตื่นเต้นเพราะว่ามีคนมาถามทุกวันเลยใน inbox
นะคะอย่างนี้ แล้วเรา
ว่า จะขายเมื่อไหร่คะ ขายวันศุกร์
ไอ้มาเก่งไหมคะ
เก่งเลย แต่ว่ากี่โมงไม่รู้
ตอนเย็นๆแหละ
ไลฟ์ขายผ่านทางไหน
คนนี้เขาต่อตอนสองวันนั้น
ใช่โอ้
เติม ATP
เพจ TP นะ พรุ่งนี้นะ เตรียมเย็นๆไลฟ์ทาง
อร่อยไหมคะ
TP นี่แหละ
ใครทำ อันนี้อุ้ย
เตรียมตัวขายอะไรบ้าง
เย็น
ขายอะไรบ้างเสื้อเหรอ
เสื้อมีสองสีไงขาวดำ
เก่งไหมเก่ง
เสื้อมามีขายวันไหนขายพรุ่งนี้นะ
สองสีสองไซส์
สองไซส์เดิมเหมือน
พรุ่งนี้เราจะไลฟ์ขายเสื้อกันนะทุกคนแจ้งก่อน เป็นเสื้อ TP ไม่ใช่สิ
ท่านทุกทำ
เสื้อ Happy Together ไม่ใช่เสื้อ TP อยากให้แชร์ที่คุณครูมาสอน Happy Everyday ไม่ใช่ Happy Together เปลี่ยนนู่นนู่นไปหมด
หมดแล้วเหรอคะแล้วมาเติมให้มา
เอาน้ำเหรอ
ฮะ
อันนี้เป็นของวาวา
เดี๋ยวว่าชอบโยนไม่เอา
มีตอนที่เด็กๆไม่อยากถ่ายไหมคะ คืออะไรพ่อไม่ทานข้าวของทอดพ่อก็ต้องงดด้วยอุ้ยนี่ข้าวก็กินทุกคน สอนที่บ้าน เดี๋ยวให้หมามีเล่าแล้วกัน วันนี้ พอถ่ายรูปเสร็จก็ข้าวก็กินแล้ว ของเราไลฟ์กันแค่นี้ดีไหม
อ้ำ นะอ้ำ
อ๋อหมายถึงว่า ไม่อยากถ่ายคือ
หา
อึเหรออึเหรอ
เดี๋ยว อุ้ย
อุ้ย
กระเด็นเลย ใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่กินข้าว
เดี๋ยวเขาตกไม่เอาสิตัว อุ้ยบินไปแล้ว เดี๋ยวเขา
ฮักตัวใหญ่ไหม ใหญ่เพราะเขากินข้าวเยอะนะ
เครื่องบินไอวาปุกปิกจังลูก นี่คุณนาราวินบอกว่ามันจะมีช่วงลีนช่วงบัค บัล บัค
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่เลยนะเอาไหมคะ
ไม่เอาแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอคะ
กันนะ การเล่นกล้ามคงสภาพกล้ามชัดเป๊ะๆตลอดไม่มีใครทำได้เพราะภูมิคุ้ม
กินเองไหม แล้วจะยังไง
กันจะตกหนัก ได้ถ้าไขมันน้อยเกินไปนานไปครับ ใช่ถึงบอกว่าไมอามี่ใช่ไหม
ก่อน ทำนี้ก่อน แล้วอัญญาจะเอาอะไร
มันเป็นฤดูกาลนิดนึง แล้วแต่ว่า เราต้องให้ไดโนเสาร์ชอบให้ไดโนเสาร์ป้อนเขาว่าโอเค
โอ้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 
การจุดประสงค์เพื่ออะไร ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย โชว์อะไรอย่างเงี้ย
ให้ไดโนเสาร์ป้อนไหม
อุ้ย
โอเค มันมีต้องลงโพสต์
แล้ว อ้าว
ก่อนนะคะจะได้เรียกลูกค้าลงโพสต์
เออลง สาวไดโนเสาร์ป้อน
กลัวเหรอคะอ๋อกลัวกลัว แล้วก็บอกเวลาว่า
วันนี้สองสาวทำผมน่ารัก
เราออกกลับบ้านแล้ว
ไดโนเสาร์มาป้อนแล้ว
ไดโนเสาร์มาแล้ว
จังมามีทำนะวันนี้
ฮะ
บ้าง แต่คนนี้เขาอยู่
Happy Together ไม่มี
ฟลอริดา
Happy Everyday ตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ฮักตัวสีอะไรคะ
กระเป๋าขายช่วงไหนคุณฮาน่ามารู้บอกว่าพี่บีมหนูอยากได้เสื้อ Happy Together ค่ะทำยังไงได้บ้าง
กระเป๋ายังไม่มาค่ะเดี๋ยวมาจะบอก
พ่ออยากให้ทำ
ไม่เอา
พ่อพูดผิด
เอาอย่างอื่นไหม
คลิปทีพีดูหนังในโรงหนังครั้งแรกมันถ่ายไม่ได้มั้ง
ใช่
<laughs> ในโรงหนังเขาห้ามถ่ายนะ อ๋อ Happy Everyday
เขาเล่นหรือเปล่า
<laughs> เสื้อ Happy Everyday
เราต้องเหมาเขาอะ
<laughs> ในเหมาก็ยังถ่ายไม่ได้เลยมั้ง
ไม่ได้มันลิขสิทธิ์
จริงๆ
แต่อยู่เขาอยู่ฟลอริดา
โอ้ ย
ทำยังไงนะโบก็คิดค่าส่งตามจริงเนาะสิทธิ์นะ
ลิขสิทธิ์หนังว่ะ
ถ่ายที่หนังมันไม่ได้ถ่ายที่รูปอะได้ ต้อง
Happy Everyday ค่ะ Happy Everyday อ่ะสมมติว่าเขาอยากได้แต่
ต้องคุย
เออ
เพราะว่าถ่ายที่จอหนังมันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ต้องมาดูดนะสุดท้ายก็ต้องแข่งขัน
โอนอาจจะต้องโอนค่าเสื้อมาก่อนแล้วค่า
คุณป้าป้าส่งมา100ดวง
เปลี่ยนเป็นโรงหนังที่บ้านเราไหมหมายถึงว่าอะไรเหรอคะต่างประเทศเหรอคะ
อันนี้ระบบ
ใช่
ก็ใช่ก็คิดค่าส่งแต่อาจจะต้องแบบ
<laughs> เคยเอานี่มาไงเครื่องฉายอ่ะ เอาเครื่องฉายมาฉายอยู่ที่บ้าน
พี่หมูเอาไหมคะ
กดให้ได้ก่อนกดให้ได้ก่อน เด็กๆก็ชอบอยู่แล้วแหละจอใหญ่ๆ
ค่าส่งค่อยว่ากันแบบต้องมาโอนตามทีหลังอะเพราะเราไม่รู้ราคาว่าเท่าไหร่โอ้โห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 
โอ้โหอารมณ์ดีมากเลย
อะลูกอะ
ผิดกับเมื่อวานวะ
300
300 ล้านตัว
วันก่อนที่พ่อป้อนมาก อะไรอ่ะ
มันมองโบอย่างงี้
มาจองให้ได้ก่อนพรุ่งนี้
กดให้ได้ก่อนเลยนะไม่เลยไง
กดให้ได้ก่อนทำมากี่ตัว
เห็นป่ะเมื่อกี้ ไหนทำใหม่ดิมองแล้วโบไงนะ
พ่อจะมีละครเมื่อไหร่มีติดต่อมาเหมือนกันอ่ะแต่ยังไม่ชอบบทอ่ะ ก็เลย
เมื่อกี้ ทำไงเมื่อกี้ทำไง ไหนทำดิ
คุณทิตยาส่งมา40ดวง
ทำมาสีละ30 ตัวพี่บอยบอก
วาง
เนี่ย
อายะอายะกิน
ฟลอริดาห่างจากไมอามี่2 ชั่วโมงเรียบร้อยมากเลยต่างจากพ่อมาก อ่ะหมดกำลังใจไปละ
อายะ
โอ้
หนูเอาอีกไหมลูกหนูอิ่มเลย
ให้พักก่อนนะ
เป็นเมืองที่ดูแบบดู sunny side เนาะนี่ไป มามีป้อนข้าวสองสาวเพิ่งดูหนังเรื่องไอ้นี่ไปอะ
ข้าวก่อน
แบดบอยฮะเขาก็เมืองเขาก็คือพอดีเลยกำลังคิด
กินผัก
เอาจริงๆว่าแล้วแต่วันมากกว่าแล้วแต่อารมณ์ในวันนั้นของเขาเกาหลีแล้วต้องเตรียมตัว
ว่าจะไป แล้วแต่วัน
อัญญา
อ่ะไดโนเสาร์มาป้อนแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เอาไหมคะไดโนเสาร์มาป้อนแล้วอ้าวตอน4
ตัวเล็กเลย
โมง
เงียบ
กินหมดปากยังคะ อีกนิดนึงเคี้ยวก่อน
พี่มีงานอีเวนต์น้องๆไหมพรุ่งวันอาทิตย์อ่ะเราจะไปที่ สามย่านมิตรทาวน์
ก็คือจะป้อนข้าวทีนึงต้องมีของเล่นวางไว้ตรงนี้ก่อน
เผื่อ เป็นตัวช่วย
เอาออก
แย่แล้วจะทันไหมคุณฮาน่ามารู้บอกเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนที่เขา
ด้วย
ไดโนเสาร์มาป้อนแล้วลูก
เอาพี่หมูพี่หมูหิวข้าวไหมพี่หมู
เอาไหมจ๊ะ
เก่งจังเลย
อ้ำ
ไอวาล่ะไอวาต้องให้ใครป้อน
ไม่มีนะโบป้อนกินเรียบ
พี่บีมหรือเปล่าอยู่ฟลอริดาเนี่ย
อ๋อเออ
<laughs> ปัญหา
อ่ะ
ตอนที่เขากดกันอะ คุณฮาน่ามารู้ตื่นขายกระเป๋าด้วยไหมคะ
ขายค่ะขายหมดทุกอย่างค่ะแต่ว่ากระเป๋ายังไม่มาค่ะ
โอ้พี่หมูดี
เฮ้ย
ส่งต่อกล้องก่อนนะคะให้มามีไม่ค่ะพอต้อง กลัวเอฟไม่ทันจองก่อนได้ไหมไม่ได้ค่ะหิวชาไทยเลยพ่อ
เขาก็ต้องตื่นมากดเนาะ
<laughs>
เหมือนเวลากดบัตรคอน พังหมดแล้ว
คุณ วาสนานะครับส่งมา99ดวง เฮ้ยเลยขึ้นไปด้วย ไปแล้วเพราะว่าจะไปแล้ว อ่ะ
ยังไม่หมดเลย
ขอบคุณเฮอริเคนจะมาพรุ่งนี้ด้วยค่ะโห ดูแลตัวเองนะวันไหนวันนี้ค่ะ
เก่งจังเลย
โอเคอ่านครบทุกคน
ถ้าเอาอีกจะได้ของเล่น
เอาทิ้งเขาทำไมล่ะเรา
คุณณภัสกรส่ง 99 ดวงขอบคุณนะครับ
อันนี้ที่หมดไปได้ไหมไอ้วาโตมาสองรอบ
พี่ฟ้ามาวัน
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะเราเก็บนะ
ไปแล้ว
เล่นอีกนะคะ เอาอีกนิดนึงนะคะ เอานะ
คุณพับพรึงอันนี้ถูกแน่
อุ้ยก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบา
ไอ้วาบ๊ายบายก่อนไอ้วาบ๊ายบายค่ะก่อน
ย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
สไปเดอร์แมนเอาไหม มีหลายตัวซะด้วย
พับพรึงส่งมา35ดวงครับขอบคุณนะ อ่ะไอวาอัญญาบ๊ายบายพ่อหน่อยได้ไหมพ่ออยู่ไหนนะครับ
บ๊ายบายให้อาแมนป้อนไหม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน